หลายๆ ท่านบอกว่าดูแล้วไม่เข้าใจ เดี๋ยวแอดจะมาทำให้ดูนะครับ ทำให้ดู ย้อนไปที่หวยงวดวันที่ 1 ตุลาคม 2563 นะครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องคนเมืองพุทธ
มาดูวิธีทำนะครับ สูตรของพ่อศักดิ์นะครับ ที่แอดจำได้นะครับ ที่แอดดู ถ้าคุณสังเกตนะครับ คลิปที่ผ่านมานะครับ ก็จะรู้วิธีทำสูตรนะครับ แต่หลายๆ ท่านบอกว่าดูแล้วไม่เข้าใจ เดี๋ยวแอดจะมาทำให้ดูนะครับ ทำให้หวยงวดวันที่ 1 ตุลาคม 2563 นะครับ ย้อนกลับไปดูนะครับว่าตัวเลขที่ออกนะครับ ตัวเลขที่ออกก็คือตัวนี้นะครับ ก็รางวัลที่ 1 นะครับ เป็น 837 893 นะครับ เลขท้าย 2 ตัวก็คือ 59 นะครับ ที่แอดจำได้นะครับ สูตรของพ่อศักดิ์ สูตรของพ่อศักดิ์ทำแบบนี้นะครับ พ่อศักดิ์เอาตัวสองตัวท้ายนะครับ ที่มาทำสูตรที่ได้ 51 ในงวดวันที่ 16 นะครับ พ่อศักดิ์เอาตัวนี้มาครับ ตัว 9 มา เดี๋ยวแอดจะทำให้ดูนะครับ วิธีทำง่ายๆ ง่ายนิดเดียวนะครับ พ่อศักดิ์ทำแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ พ่อศักดิ์เอาตัวท้ายคือ 9 มาตั้งตรงนี้นะครับ อันนี้เอาเลขท้าย 2 ตัวมาทำ แล้วก็จะไล่ไปนะครับ ไล่วน วนไปทางซ้ายนะครับ ได้ 9 แล้วพ่อศักดิ์เอา 0 มาตรงนี้ครับ ที่แอดจำได้เนาะ แล้วตรงนี้จะเป็น 1 นะครับ 0 1 แล้วพ่อศักดิ์เอาตรงนี้มาใส่ 2 แค่นั้นเองครับ แล้วตัวที่จับคู่จาก 2 ก็มาเป็น 3 นะครับ จะใส่ข้างหน้าหรือข้างหลังเนี่ยก็ได้นะครับ พ่อศักดิ์ใส่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ 3 หลังจาก 3 แล้วก็เป็น 4 นี่ครับ สูตรง่ายๆ แค่นี้ แล้วตรงนี้ก็เป็น 5 นะครับ จะใส่ข้างหน้าหรือข้างหลังก็ได้ ตัวนี้ก็เป็น 6 นะครับ แต่พ่อศักดิ์บอกว่า ตัวเลขถ้าเอาสองตัวท้ายนะครับ คือเลขล่างนั่นแหละ มาทำส่วนมากจะออกข้างบน ถ้าเอาตัวข้างบนมาทำก็หมายถึงเอารางวัลที่ 1 มาทำเนาะ ก็คือตัวนี้เนาะ แต่งวดที่แล้วนะครับ พ่อศักดิ์เอาสองตัวท้ายมาทำให้ดูแค่นั้นนะครับ ซึ่งสูตรก็เหมือนกัน จะเอาตัวรางวัลที่ 1 หรือว่าท้ายทำเหมือนกัน ลักษณะเดียวกัน ในวันนั้นพ่อศักดิ์มั่นใจก็คือตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับที่ท่านบอก พอหวยออกมาวันที่ 16 นะครับ หวยออกมาวันที่ 16 วันที่ 16 ตัวเลขเป็นตัวนี้นะครับ หวยวันที่ 16 ก็คือ 286051 ใช่ไหมครับ รางวัลที่ 1 ส่วนท้าย 2 ตัวก็คือ 38 นะครับ ตัวเลขที่ออกนะครับ 15 ของพ่อศักดิ์นะครับ ก็ออกตัวนี้นะครับ ออกตัวนี้นะครับ ออก 51 นะครับ นี่นะครับ สูตรง่ายๆแค่นี้นะครับ แล้วลองมาทำงวดนี้ดูนะครับ ถ้าเราเอา 38 เราก็ต้องเอา 8 มาตั้งใช่ไหมครับ เอา 8 มาตั้ง เดี๋ยวแอดจะทำให้ดูเลยนะครับ ว่างวดต่อไปนะครับ จะได้เลขตัวไหนนะครับ ง่ายๆครับ แค่นี้ครับ แอดจำได้นะครับ ก็จะเป็นเอา 8 มาตั้งนะครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับ 38 เอาข้างล่างมาทำนะครับ ก็จะได้ตัวนี้นะครับเอา 8 มาตั้ง แค่นี้ครับ ตัวต่อไปก็คืออะไรครับ 9 ตัวต่อไป 0 ตัวต่อไป 1 แล้วจับคู่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ หลังจาก 1 ก็จะมาเป็น 2 ตัวนี้ก็จะเป็น 3 ตัวนี้ก็จะเป็น 4 ตัวนี้ก็จะเป็น 5 นะครับ ตัวเลขจะได้ตามนี้นะครับ ในงวดวันที่ 1 พฤศจิกานะครับ ถ้าเอางวดวันที่ 16 ตุลามาตั้งนะครับ ถ้าเอาตัวเลข 8 มาตั้ง ถ้าจะทำข้างบนนะครับ ก็เอา 1 มาตั้งนะครับ ทำเหมือนกัน แต่พ่อศักดิ์บอกว่าถ้าเอาข้างบนมาตั้ง งวดต่อไปมักจะออกข้างล่าง แต่ถ้าเอาข้างล่างมาตั้ง งวดต่อไปมักจะออกข้างบน เพราะฉะนั้นนะครับ ข้างบน ถ้าเป็นพ่อศักดิ์ พ่อศักดิ์ก็คงจะบอกว่า 40 นะครับ แล้วก็ 82 นะครับ แต่ 2 ตัวนี้ก็ทิ้งไม่ได้นะครับ แต่ถ้าไปติดตามพ่อศักดิ์อีก แกก็คงจะได้แบบนี้นะครับ ถ้าทำตามสูตรของแกนะครับ สูตรง่ายๆแค่นี้นะครับ FC ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ก็คงจะเข้าใจนะครับ ก็คงจะเข้าใจง่ายๆนะครับ สูตรมีแค่นี้นะครับ ส่วนตัวเลขจะเข้าหรือไม่เข้านะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนนะครับ ตัวเลขมีเข้ามีหลุด แต่สูตรมีแค่นี้นะครับ หลายๆท่าน FC หลายๆท่านอยากได้สูตรนะครับ สูตรมีแค่นี้นะครับ สูตรมีแค่นี้ ใครก็ทำได้ พ่อศักดิ์ไม่หวงนะครับ แต่วันนี้แอดยังไม่ได้ไปนะครับ ใกล้ๆวันหวยจะออกแล้วจะไปหาพ่อศักดิ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าในงวดต่อไปงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2563 ถ้าพ่อศักดิ์ทำตามสูตรนี้ ตัวเลขก็คงจะเหมือนกันกับที่แอดทำตอนนี้นะครับ ส่วนข้างบนนั้นให้ FC ลองไปทำดูนะครับ ถ้าเอาข้างบนมาตั้งนะครับ ก็คือเอา 1 มาตั้งนะครับ เอา 1 มาตั้ง ก็คือเริ่มตั้งจากตรงนี้นะครับ 1 2 3 4 ตั้งไปตามอย่างนี้นะครับ ง่ายๆนะครับ สูตรง่ายๆ แล้วตัวเลขจะเข้าหรือไม่เข้า อันนี้ไม่สามารถฟันธงนะครับ แต่สูตรของพ่อศักดิ์มีแค่นี้ครับ ง่ายๆนะครับ FC ท่านใดอยากจะไปลองทำก็ลองทำนะครับ แต่ยังไงก็ดีนะครับ การเสี่ยงโชคนะครับ มีความเสี่ยง 100% นะครับ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แต่ตัวนี้เป็นเลขสูตรของพ่อศักดิ์นะครับ ท่านไม่หวงนะครับ เดี๋ยวยังไงก็รอติดตามอีกครั้งว่าสูตรของพ่อศักดิ์จะได้เหมือนกันกับสูตรที่แอดทำไหม ซึ่งแอดจำได้ว่าพ่อศักดิ์ทำอย่างนี้นะครับ แล้วก็มานำเสนอให้กับ FC แฟนช่องท่านที่สนใจสูตรของพ่อศักดิ์ เห็นมีหลายๆท่านนะครับ ที่อยากได้สูตร สูตรมีแค่นี้ครับ หรือจะมีอะไรพิเศษกว่านี้ก็ต้องรอติดตามชมจากคลิปต่อไปนะครับ ที่แอดจะไปให้พ่อศักดิ์ทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คงจะประมาณวันที่ 26 27 นะครับ ที่จะเดินทางไปที่กาฬสินธุ์นะครับ แอดก็จะทำคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งว่าเหมือนกับที่แอดทำให้ดูวันนี้ไหมนะครับ ครับ สำหรับวันนี้ก็นำเสนอไว้เพียงแค่นี้นะครับ ยังไงก็รอติดตามพ่อศักดิ์อีกครั้งนะครับ ว่าจะเป็นเหมือนที่แอดทำนี่ไหมเนาะ แล้วก็จะให้ดูคลิปครั้งที่แล้วนะครับ ที่พ่อศักดิ์ทำให้ดูนะครับ ว่าตรงกันไหมนะครับ
ครับ พ่อสมศักดิ์
พ่อสมศักดิ์
พ่อสมศักดิ์นี่เป็นสูตรหวย หวยชื่อสูตรอิหยังนะครับพ่อ
สูตรสี่ทิศซะ เพราะมันเป็นสี่ทิศเด้ สี่ทิศได้นี่ครับ สี่ทิศ
สี่ทิศ
ครับ
สูตรสี่ทิศ
ครับ สูตรสี่ทิศครับ
สูตรสี่ทิศนี่พ่อได้เป็นสูตรมาจากไหนครับ เป็นแบบไหนครับ
โอ้ ผมได้มาดนแล้วเด้ แต่ผมบ่ทัน บ่เฮ็ดจักเทื่อ เฮาก็เริ่มมาเฮ็ดสองรอบ สองรอบนี่ล่ะ
เขา นี่ งวดนี้มั่นใจอยู่เนาะพ่อเนาะ งวดนี้
ผมว่า 15 แล้วมันสิมา
15 สิมา
ครับ
มักที่สุดคือ 15 บ่พ่อ
ครับ จังได๋ กับ 39
กับ 39 ในใจพ่อนี่
ครับ
39 กับ 15 นี่มักแฮง
ครับ มักแฮง
ครับ เลขสวยคือกันเด้อ 15 กับ 39
ให้คำนวณก่อนเนาะ ค่อยถาม ให้ได้สูตรก่อน
เป็นการเก็บสถิติบ่พ่อ
สาม เป็นจังได๋ ครับ
สูตรคำนวณเลขสี่ทิศ
พ่อเอาตัวเลขตัวใดครับ มาคำนวณครับ
เอาตัวเก่าแหละมาใส่ครับ
เอาตัวเก่ามาคำนวณบ่ครับเอาคำนวณกับเลขสี่ทิศแบบใดครับ
ครับ ก็ 1 2 3 4 เลยครับ ไปเรื่อย
ๆ เลขสี่ทิศนี่เอาตัวใดตั้งเป็นตัวใดตั้งนะครับ
เอาตัวมันออกก็ตั้ง
เอาตัวออก
ครับ ตัวออกตั้งครับ
เอาตัวออกตั้ง
นี่ก็ตั้งเท่านี้ นี่ตัวออกตั้งนี่แหละครับ นี่ ตัวมันออกตั้ง ตัวนี้ก็ตั้งไว้คือกัน
ครับ
ก็ออก นี่ตัวนี้
เอาเลขท้ายตัวที่ออกบ่ครับ ตั้ง
ครับ แม่นครับ เฮ็ดเอาเอง ผู้เจ้าก็เฮ็ดได้
เป็นตัวเลขสูตรคำนวณเลขสี่ทิศ
ครับ นี่แหละ
พ่อไม่หวงเนาะ
บ่
บ่หวงก็ บ่ ทำให้ดูเลยงั้น
ครับ บ่หวงแล้ว จักหวงไปหยัง
เออ พ่อทำแล้ว
บ่หวงเด้ บ่หวง บอกไปเลย แม่นบ่ เออ แม่น นี่ตัวนี้
อ่ะ พ่อคำนวณเสร็จแล้วก็เขียนเป็นตัวเลยครับ
ฮะ เอาจังซี่เลยครับ
เขียนออกมาเลยครับ
เออ
เขียนออกตัวเป็นตัวมาโลด
ออกเป็นตัวมาเลยครับผม
เออ ตัวนี้ครับ
39 15
39 กับ 15 เออ ได้แค่สองตัวผมบอก
ครับ เท่านั้นแหละครับ
โอ้
ครับผม
ส่วนมากมันสิออกมาจังซี่
อ๋อ
เลขผมมาจังซี่ นี่ไปจังซี่ นี่
นี่ครับ
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ